ทำยังไงให้ความรักไม่กลายเป็นความเคยชิน หลายคู่นะคะ พอรักกันนานๆใช่ไหมคะ มันก็เริ่มจะรู้สึกว่าไม่มีความตื่นเต้นนะคะ ไม่มีความหวือหวาเหมือนตอนที่เราคบกันแรกๆนะคะ แต่ว่าความเคยชินนี่แหละค่ะ มันไม่ใช่ปัญหานะคะ ถ้าเรารู้จักวิธีการที่จะทำให้ความรักของเราเนี่ยมันตื่นเต้นกลับมา มีความสู้ซ่านะคะ เหมือนกับที่เราคบกันใหม่ๆอยู่เสมอ ในหนังสือจิตวิทยาเนี่ยนะคะ บอกว่าความรักที่จะทำให้มันสดใหม่อยู่เสมอเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้งบแพงๆนะคะ หรือว่าเงินที่ต้องเยอะๆนะคะ เพื่อทำเซอร์ไพรส์ แต่ว่ามันคือความตั้งใจนะคะ ที่จะทำสิ่งใหม่ๆร่วมกัน ตัวอย่างเช่นนะคะ บางคู่คบกันมานานใช่ไหมคะ เราอาจจะไม่ต้องใช้เงินมากในการที่จะทำการเซอร์ไพรส์ไปเที่ยวต่างประเทศกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ว่าในทุกๆวันศุกร์สมมติเราเลิกงานเราก็อาจจะแบบหาที่ใหม่ๆนะคะ ไปเที่ยวกันเช่นไปกินร้านอาหารใหม่ๆนะคะ ในจังหวัดที่เราอยู่อะไรเงี้ยก็ได้นะคะ ไปที่ที่เราไม่เคยไปนะคะ นี่ก็เป็นการเติมความหวานของเราอีกรูปแบบหนึ่ง หรือบางคนอาจจะชอบเดินเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยนะคะ ในที่ใหม่ๆนะคะ ปั่นจักรยานด้วยกันในทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำอะค่ะ เพราะรักแท้จริงๆนะคะ ที่จะทำให้ความรักมันสดใสแล้วก็เติบโตอยู่เสมอมันคือคุณค่าที่คุณให้กันนะคะ มันไม่ใช่จำนวนเงินหรือว่าสถานที่ที่มันต้องยิ่งใหญ่ที่มันต้องดูหรูดูแพงนะคะ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่คุณให้กันนะคะ มันเป็นการสร้างทำให้ความรักของคุณอ่ะมันสดใหม่อยู่เสมอต่างหาก ใครที่กำลังหมดไฟในความรักนะคะ หรือว่าอยู่กันมานานนะคะ ลองแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรักดูนะคะ